สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดทุกท่านเนาะก็วันศุกร์ค่ะก็มา ส่งท้ายเนาะ ก็ ขอบคุณหลายๆท่านหลายๆกำลังใจนะคะที่เข้ามา เขียนคอมเมนต์เนาะแล้วก็ เล่าเรื่องราวที่ตัวเองปฏิบัติไปแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พยายามกำลังคิดอยู่ว่าจะลงเพิ่มวันไหนดีเพราะว่า เห็นหลายๆท่านบอกว่าลงเพิ่ม หน่อยได้ไหมอะไรหรือว่าลงให้มันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังคิดอยู่นะคะเพราะว่า เราต้องแบบหาวันที่เราสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคก็อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ที่เข้ามาปฏิบัติใหม่ๆนะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะดิฉันก็มาบอกเล่าเนาะก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปปฏิบัติเอานะคะเรา มีหน้าที่แค่เล่าให้ฟัง ถ้า หลายๆท่านอยากรู้ก็ไป เพียรปฏิบัติเอา อยากได้อะไรก็ ทำสิ่งนั้นนะคะมันเรื่องแบบนี้มันพูดกันยากนะคะเพราะว่าถ้าบางคนแบบ ถึงจะเอาแต่ทางโลกอย่างเดียวก็ ติดทางโลกนะถ้าบางคนที่เขาแบบคิดได้ฉุกคิดได้ก็ทั้งทางโลกด้วยทางธรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อให้เราไม่ปฏิบัติภาวนาหัวเราก็คิดไปเรื่อยเปื่อยสัพเพเหระอยู่แล้วฉะนั้นก็เบนกระแสมาหาพลังงานบุญพลังงานกุศลดีกว่าให้หัวเราคิดอยู่กับแต่เรื่องนี้ดีกว่าถ้าว่างเว้นจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้มีประโยชน์กับตัวเราเองด้วยบันทึกบุญไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เห็นหลายๆคอมเมนต์เนาะล่าสุดก็มีหลายๆคนที่ทั้งหน้าบ้านและก็หลังบ้าน ได้อ่านหลายๆคอมเมนต์แล้วก็บางคนก็ยังแบบ ทุกข์ใจเหลือเกินคนทุกวันนี้ทำไมมีทุกข์มากเลยค่ะบางทีทุกข์แบบ ที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะหาทางออกได้ยังไงบางทีเขาฟังเราเงี้ยค่ะ เขา เอาไปพิจารณาต่อไม่เป็นเข้าใจอยู่นะคะเขาวนอยู่กับสิ่งเดิม จะออกจากตรงนั้นไม่รู้เขาจะออกยังไง ก็ ให้พยายามเบนกระแสนะคะดิฉันคงบอกได้แค่นี้ว่าพยายามเบนกระแสพยายามคิดบวก พยายามคิดว่าคนที่เขาทุกข์กว่าเรามีมากกว่านี้คือเรานะอาจจะทุกข์แค่นี้แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่มีบ้านอยู่ไม่มีข้าวกินไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีญาติพี่น้องต้องขอ ขอทานตามข้างถนนอยู่ตามซอกตึกมุมหรือว่าแบบต้องดิ้นรนทำมาหากินต่อให้ไม่มีแขนมีขาเวลาเราไปเจอคนลักษณะแบบนี้ให้เรา มองเขาแล้วก็มาเปรียบเทียบกับเราถ้าเราคิดว่าเราทุกข์จังเลยเราแบบนั้นแต่ถ้าเรายังมี32ครบ32ประการเนี่ยร่างกายครบ32ประการเนี่ยให้เราไปคิดเทียบกับเขาคนเหล่านั้นเขายังไม่ท้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าคุณเข้าใจเหรอในความทุกข์นั้นน่ะดิฉันจะบอกว่าดิฉันเข้าใจทุกอย่างเลยเหมือนดิฉันน่ะต้องเกิดมาในครอบครัวแบบเนี้ย แล้วต้องฝ่าฟันต้อง อยู่กับความทุกข์นั้นมาจน กระทั่งเรียนจบต้องบอกอย่างนี้ต้องจนกระทั่งเรียนจบแล้วค่อยเริ่มทำงานแล้วค่อยเก็บหอมรอมริบก็ค่อยมีชีวิตมียืนด้วยขาตัวเองนะไม่เคย เล่าให้แม่ฟังถึงความทุกข์ที่เรามีหรือว่าถึงความลำบากที่เรามีตอนที่เรียนนะคะฉะนั้นเข้าใจหมดเลยตั้งแต่เกิดมาจนโตมาแล้วก็ได้มาอยู่จนที่มาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยคือเข้าใจความทุกข์ ความลำบากเหล่านั้นหมดเลย โอเค เนี่ยแหละค่ะเลยอยากให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเพราะว่าเห็นมีหลายคอมเมนต์บอกว่า ปฏิบัติมาแล้ว สักระยะหนึ่งรู้สึกท้ออะไรเงี้ย ตรงดิฉันฟังที่ท่านพูดมานะคะที่หลวงตามาบอกว่ามันยากตรงฐาน มันยากตรงฐานมากเลยฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังใหม่ๆเนี่ย หรือฟังเก่าๆเนี่ยแล้วรู้สึกว่า ไปสักระยะหนึ่งละรู้สึกมันเฉยๆมันไม่มีอะไรมันเงียบๆมันอะไรอย่างเงี้ย ถามใจตัวเองเข้าไปถามใจตัวเองว่าต่อให้ฉันไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติ แล้วสมองฉันคิดเรื่องอะไร ฉัน ไปทางโลกมากไหมฉันเวลามีปัญหาเข้ามาเนี่ยฉันเอา ได้พิจารณาก่อนไหมหรือว่าฉันอะ บางทีปัญหายังไม่เข้าเลยทุกข์ก่อนแล้ว ทุกข์รอแล้ว <laughs> คิดแค่ว่ามันจะเกิดแล้วทุกข์รอแล้วเนี่ยคือแบบขาดทุนมากเลยแบบปัญหามันยังไม่มาเลยคิดแค่ว่ามันจะต้องเป็นปัญหาแบบนี้แน่เลยว่าทุกข์รออะไรเงี้ย เบนกระแสไม่เป็นเลยค่ะบางคนแบบเบนหนีไม่เป็นเลยคือคิดบวกไม่เป็นอ่ะเพราะว่าเราเคยคิดย้ำๆกับตัวเองทางโลกมาตลอดคิดเฉพาะ สิ่งที่แบบ มันทำให้จิตใจทรุดน่ะมันรู้นะว่าดิฉันเข้าใจนะว่าปัญหามันต้องคิดแต่ว่าถ้าเราคิดแล้วเราแก้ไม่ได้เนี่ยเราจะคิดย้ำๆทำไมล่ะคะเราก็ไปดูเบนกระแสไปดูสิ่งที่มันเป็นบุญกุศลเพลิดเพลินใจหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราเพลิดเพลินหนีจากความคิดตรงนั้นน่ะ บางทีคิดไปก็ใช่ว่าจะได้หาได้คำตอบนะเพราะว่ามันวนน่ะมันวนกับสิ่งนั้นเพราะว่ามันไม่มีเหตุมีผลมาหักล้างกัน ก็ยิ่งทำให้ทุกข์หนักขึ้น เนี่ยค่ะก็เลยแบบ สงสารมากเลยหลายๆคนที่เป็นไอ้กรณีแบบเนี้ย ตัวเองเคยเป็นตัวเองเคยเป็นแล้วตัวเองคุยกับตัวเองแล้วสองตัวมันแย้งกันมันทำให้เราเกิดปัญญาในการคิดอยู่ที่ว่าตัวไหนมันจะดึงเราได้มากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวที่คิดดีหรือว่าคิดไม่ดีมันจะดึงเราได้มากกว่ากัน ฉะนั้นถ้าดิฉันแนะนำได้แล้วท่านเชื่อเนาะให้ท่านพยายามคิดกลับด้านเบนกระแสให้มันเป็นแล้วก็คิดแต่ที่มันบวกๆถ้าสมมุติว่าคิดทุกๆทุกๆอย่างเดียวเนี่ย คุณเชื่อฉันดิฉันเถอะมันอยู่ไม่ได้มันแบบโอ้ยลาโลกดีกว่าว่าแบบ ทุกข์มาก อยู่ไปก็ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า คิดแค่ว่าลาไปแล้วจะไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งโดยที่มีความสุขมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นความรู้เป็นความคิดที่ผิดมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเชื่อนะถ้าเชื่อก็ลองพยายามคิดกลับด้านให้เป็นนะถ้าแบบนั้นมันจะอยู่วนมากเลยดิฉันสงสาร หลายๆท่านที่เป็นแบบนั้น มีคุณจินดารัตน์บอกว่า มาเขียนคอมเมนต์ล่าสุดเมื่อวานคุณนาถคะขอให้บอกญาติธรรมทุกท่านให้เพียรปฏิบัติเอาช่วงแรกๆมันอาจจะ เข้ามากระทบอะเยอะหลังจากนั้นมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดิฉันเข้าใจความหมายของแกนะ แกอยากให้หลายๆท่าน เข้าใจให้เพียรทำแล้วหลังจากที่คุณเพียรไปสักระยะหนึ่งเนี่ยสิ่งดีๆมันจะไหลเข้ามา เมื่อเราดึงพลังงานบุญนะคุณเราจะเอาเมื่อเราดึงพลังงานบุญบ่อยๆพลังงานกุศลบ่อยๆเข้ามาเนี่ยสิ่งอื่นที่จะเข้ามา สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้หรอกเราคิดถึงอะไรสิ่งนั้นก็เข้ามา เหมือนที่เขาสอนกันทุกวันเนี่ยดึงพลังงานจักรวาลที่ดีดึงพลังงานคิดถึงภาพเงินทองอะไรแบบมันเป็นจิตใต้สำนึก มันเป็นพลังงานให้เราดึงเข้ามาเป็นแบบเดียวกับที่พุทธศาสนาท่านสอนเลยเมื่อเราดึงพลังงานบุญเราคิดถึงพลังงานบุญพลังงานบุญก็มาพลังงานบุญกุศลแสงสว่างแห่งบุญก็มาถ้าเราคิดถึงเรื่องความทุกข์คุณลองคิดสิถ้าคุณมีทุกข์อยู่ คุณสังเกตตัวคุณเองเลยตอนเนี้ยคุณมีทุกข์อยู่คุณคิดเรื่องทุกข์น่ะทุกอย่างมันจะมาหมดเลยตั้งแต่โอ้ยทุกข์ตั้งแต่สมัยไหน ยิ่งไปฟังเพลงที่มันเศร้าๆนะคุณเอ้ยน้ำตาจะไหลแบบ ทำไมมันทุกข์ได้แบบจับใจขนาดนี้ไม่ใช่สุขจับใจนะทุกข์จับใจ ทุกข์มากทุกข์แบบ ซึ้งเข้าไปในใจเนี่ยกรีดเข้าไปในใจอ่ะฉะนั้นน่ะ แล้วทำไมเราจะต้องดึงพลังงานนั้นมาอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันแบบ เข้าใจหลายๆท่านแต่อยากให้พยายามหัดเบนกระแสให้เป็นพยายามเปลี่ยนคิดตามความเป็นจริง มีเกิดแก่เจ็บตาย อะไรอย่างเงี้ยคือคิดให้มันเป็นตามความเป็นจริงนะสมมติว่า มีใครคนที่เรารักมากๆเนี่ยเขาจากเราไปก็คิดซะว่า เขาคงหมดเวรหมดกรรมใน ชาติภพปัจจุบันแล้วเนาะก็ไปตามทางเนี้ยมันไม่มีอะไรยั่งยืนนะคุณให้คิดอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรยั่งยืนเลย ทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่เราตายไปเราก็เอาไปไม่ได้ เราก็ ฉะนั้น อยู่ณปัจจุบันจงใช้ชีวิตให้มันมีความสุขมีเงินมีทองก็ใช้ในสิ่งที่ดีที่เป็นกุศลทำเงิน ใช้เงินใช้ทองสิ่งนั้นให้เราเกิดความสุขกายสบายใจทำบุญทำกุศลอะไรไปเผื่อแผ่คนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละถ้าใครไม่มีเงินมีทองเยอะๆพอที่จะแบบ คิดว่า ต้องใช้เงินในการทำบุญก็ไม่ใช่เนาะเราก็ แผ่เมตตาภาวนาปฏิบัติสมาธิไปนั่นก็คือเกิดความสุขกายสุขใจนั่นก็คือเป็นบุญละที่เราได้รับมาอะไรเงี้ย คิดพยายามคิดให้มันรอบด้านนะอย่าคิดด้านเดียวคิดด้านเดียวนี่แบบ มันก็เจอแต่ด้านเดียวอะค่ะ <laughs> คิดแต่ทุกข์มันก็เจอทุกข์ถ้าเราคิดสุขบ้างทุกข์บ้างอันนี้ยังเป็นปุถุชนธรรมดาก็ยังพลิกไปพลิกมาได้ในมนุษย์มีหลายอารมณ์เนาะในแต่ละวันฉะนั้นท่าน ดิฉันไปฟัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยแหละแล้วก็หลวงตาม้าวันก่อนท่านบอกว่า มนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ย มีทั้ง ดิฉันจะพูดผิดพูดถูกหรือเปล่าเนี่ยดิฉันจำไม่ค่อยแม่นท่านบอกว่ามีทั้งจิตที่เป็น เทวดา หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ เราจะเห็นเขาเป็นมนุษย์นี่แหละแต่เราจะเห็นเขาว่าเขาเป็นดวงจิตของอะไรบ้าง หรือว่าเป็นดวงจิตของพวก มารหรืออะไรที่อยู่ในคนคือมันเห็นได้ง่ายมาก คนที่เขาแบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมเนี่ยจิตเขาอะค่ะเป็น ไม่ใช่คนแบบเป็นมนุษย์ปุถุชนแล้วคือจิตเขามีแต่ความเมตตาสงสาร อะไรอย่างเงี้ยคือจิตเขาน่ะไปแล้วแต่ตัวน่ะยังเป็นมนุษย์อยู่อะไรเงี้ยท่านพูดประมาณนี้นะดิฉันจำไม่ค่อยแม่น ไปฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดก็บอกว่าก็ใช่เหมือนที่ท่านพูดเลยเนาะมันเห็นได้ชัดเจนมากเลยว่า รูปร่างเป็นคนแต่จิตเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น <laughs> เราอยากเป็นอะไรเราก็ ใส่พลังงานบุญนั้นเข้าไปถ้าสมมติว่าเราอยากเป็นจิตเป็นเทพเทวดานางฟ้าแล้วก็บันทึกบุญบันทึกกุศลเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันคุณคิดดูถ้าเราเริ่มตอนนี้นะ จนอายุ 70-80 เนี่ย เราแบบ อิ่มและ อิ่มในบุญและแต่ว่าถ้าใครปรารถนาเป็นอะไรก็ค่อยไปเติมเอานะไปแบบเพียรเอาว่าตั้งจิตอธิษฐานว่าต่อไป ในชาติภพต่อไปขอปฏิบัติอะไรยังไงก็ว่าไปเนาะ เนี่ยแหละก็คือตอนเนี้ย ถ้าใครที่ฟังอยู่รู้ตัวรู้ใจนะก็ให้ไปตั้งจิตอธิษฐานเอา อยากให้หลายๆท่านแบบรู้ตัวนะบางมนุษย์ทุกวันนี้ไม่ค่อยรู้ตัวเองเท่าไหร่ตามโลกตาม มันสนุกอะค่ะทางโลกยิ่งปัจจุบันเนาะอินเทอร์เน็ตเกมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเยอะแยะมากเลยคุณ คือ มันทำให้เราไหลไปกับตรงนั้นน่ะจิตเมื่อเราไม่ได้ฝึกอะค่ะมันจะไหลลงไปกับสิ่งที่แบบ เรื่องทางโลกอะเหมือนดิฉันไปฟังหลวงพ่อ หลวงปู่เหรียญแล้วแหละท่านบอกว่าถ้าจิตเราไม่ฝึกนะมันจะไหลไปตามทางโลกมันจะไม่มีพลังมันจะไหลลงไปสัพเพเหระไม่มีสาระอะไรอย่างเงี้ยจิตมันต้อง อยู่ในการฝึกมันถึงจะ ไปได้ตามที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยในการที่เราปรารถนาเราอยากไปอะไรยังไงเราอยากสำเร็จหรือปรารถนาเป็นอะไรถ้าเราปฏิบัติในการฝึกจิตเนี่ยเราจะสามารถบรรลุได้ท่านบอกงี้นะคะ โอเค พี่เล็กไม่ใช่พี่เล็กสิเดี๋ยวจะเล่าเรื่องพี่เล็กให้ฟัง ดิฉันพูดถึงเรื่องการหาอุบายหลอกจิตให้ในการปฏิบัตินะคะ ดิฉัน จะหลอกจิตของหลายๆท่านที่เข้ามาปฏิบัติใหม่และกันจะได้ไม่เบื่อ ถ้าท่านมีความตั้งมั่นตอนเนี้ยท่านมาเห็นดิฉันพูดเนี่ยหรือว่าคนเก่าๆอยู่แล้วเนี่ยบอกว่า ปฏิบัติไปแล้วสักระยะหนึ่งมันไม่มีพลังแล้วคุณนาฏอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีพลังแล้วพลังมันหดหายเข้าใจดิฉันก็ต้องไปฟังครูบาอาจารย์หลายๆท่าน มาแล้วก็ทำให้ตัวเองมีพลังนะคะแล้วก็มาเล่าให้ฟังนี่แหละ ท่านบอกว่าให้หาอุบายฉะนั้นเนี่ยอุบายที่ดิฉันจะบอกท่านนี้คือ ให้ท่านน่ะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะให้ท่านน่ะภาวนาจนพระคาถาติดอยู่ในจิต แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าลูกหรือลูกจะ สวดภาวนาทุกครั้งที่จิตระลึกได้กินเดินนั่งนอน ตลอดชั่วชีวิตนี้แล้วช่วงแรกๆเนี่ย ท่องพระคาถาให้ติดปาก ติดปากแล้วเนี่ยเมื่อติดแล้วมันจะดีดขึ้นมาพระคาถาจะดีดขึ้นมา เมื่อเรา รู้สึก วนบนหัว เมื่อเรา ปฏิบัติแล้วพระคาถาดีดขึ้นมาแบบเนี้ย คุณก็ท่องไปท่องไปท่องไปถ้าเรารู้ว่าพระคาถาดีดขึ้นมาตลอดเวลาที่เรา ในระหว่างวันนะคะไปทำอะไรก็ตามจะดีดขึ้นมา ถ้าดีดขึ้นมาแบบเนี้ยสักระยะหนึ่ง ท่านไปลองตั้งจิตอธิษฐานในพระคาถาใหม่ว่าลูกจะ ภาวนาตลอด ทุกครั้งที่จิตระลึกได้แล้วก็ไปท่องพระคาถานั้นให้ติดปากให้ติดจิตแล้วพระคาถานั้นก็จะดีดขึ้นมา มันจะเป็นกับทุกอย่าง ที่เราตั้งจิตนะคะในสิ่งที่ดีนะขออธิบายว่าให้ตั้งจิตกับสิ่งที่ดี ในการสวดภาวนาเนี่ยนะคะในระหว่างวันเนี่ย แล้วหลังจากนั้นคุณน่ะจะวนอยู่กับสิ่งเนี้ยฉะนั้นคุณคิดดูซิว่าในเมื่อคุณวนน่ะคุณคิดดูซิว่าคุณจะดึงพลังงานบุญแสงบุญแสงกุศลน่ะเข้ามาได้เยอะขนาดไหนในแต่ละวัน ถ้าคุณไม่ภาวนาพระคาถานี้เดี๋ยวพระคาถาอื่นดีขึ้นมาเราก็ภาวนาต่อไปต่อไปเหมือนดิฉันเนี่ย ภาวนาอยู่ตอนนี้อยู่สองพระคาถาแต่ว่าก็จะมีแจมมาบ้าง ก็คือพระคาถามหาจักรพรรดิกับพระคาถาเงินล้านของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนาะแล้วก็จะมีพุทโธมาบ้างแจมมาบ้างแล้วก็จะมี หัวใจพระพุทธเจ้าหรือเปล่าคะที่บอกว่าอิติปิโสวิเสเสอิอะค่ะนั่นแหละค่ะก็คือจะสลับไปสลับมาประมาณเนี้ย ถ้าเรา คุณคิดดูถ้าเราไม่เพ่งเพียรไม่เพ่งอยู่กับงานไม่เพ่งอยู่กับงานที่ต้องใช้สมองเนี่ย เราทำอะไรก็จะพระคาถาเหล่าเนี้ยในการคำภาวนาเนี่ยก็จะดีดขึ้นมาวนไปวนมา จิตเราจะไม่ค่อยวอกไปแวกไปไหนอะดูเราเห็นนะกับสิ่งต่างๆเนี่ยแต่ว่าจิตเราจะ มันจะเบนไปว่าอ๋อใบไม้เป็นแบบนี้เนาะสีเขียว อะไรอย่างเงี้ยคือมองตามความเป็นจริง แบบเหมือนเจออะไรเราจะมองตามความเป็นจริงเราจะ เวลาเราเห็นคนที่เขาลำบากลำบากจนๆเนี่ยเรามองเขาก็รู้สึกว่าเราจะคิดว่าเฮ้ยเขาทำกรรมทำเวรอะไรเนาะทำไมเขาถึงได้มาเกิดใน ลักษณะแบบเนี้ยคือชีวิตในยุคปัจจุบันทำไมเป็นแบบนี้ทำไมลำบากจังเลยทำไม ไม่ครบ32ประการทำไมพิการอะไรอย่างเงี้ยเราจะมอง ตามแบบความเป็นจริงที่เราเห็นเลยคือตาเราเห็นนะคะ เราจะมองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงแบบนั้นถ้าใครไม่เชื่อให้ปฏิบัติเหมือนที่ดิฉันบอก สักระยะหนึ่งเลยท่านจะมองตามความเป็นจริงแบบเนี้ยจิตมันพาไปเองสมองเราอะตามหลังจิตมันจะคิดไปเองว่า อ๋อเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยเขาอาจจะไม่เคยทำบุญทำกุศลทำอะไรมาหรือว่าทำกรรมทำเวรอะไรมา เกิดในชาติภพเนี่ยเขาถึงเป็นแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีตัวคิดจิตคือตัวรู้จิตเป็นตัวรู้เขาจะพาเราดูเราคิดเราเห็นตามสิ่งที่เรา พิจารณาตามสิ่งที่เราเห็นนี่แหละค่ะที่ท่านบอกว่าจิตคือตัวรู้จิตคือตัวรู้ฉะนั้นเมื่อปฏิบัติไปแล้วจะรู้เองเห็นเองสัมผัสเองคิดได้ถึงตามความเป็นจริงเวลามีปัญหาเข้ามาเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าจิตมันรู้อ่ะ มันจะหลบกระแสที่ไม่ดีมันจะคิดกลับด้านหรือว่าบอกว่าเออช่างมันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีขึ้นไม่มีใครทุกข์ตลอดชีวิตหรือว่าไม่มีใครสุขตลอดชีวิตหรอกมันก็ปะปนกันไปชีวิตมนุษย์นะเนาะมันก็ต้องมีทั้งทุกข์ทั้งสุขเพราะว่าเราสามมนุษย์มีหลายอารมณ์ในแต่ละวันนะคะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะเบนกระแสมันเป็นหรือเปล่าแค่นั้นนะ <laughs> วันนี้มีสมาธิ <laughs> วันนี้มีสมาธิในการทำการหาอุบายให้ตัวเองที่ดิฉันบอกแหละถ้าเราชอบอะไรเราก็ คิดซะว่าไอ้นั้นน่ะเป็นอุบายแล้วก็เราก็ภาวนาภาวนา เบนกระแสภาวนาบันทึกบุญเราหาอุบายให้ตัวเองอะค่ะเราตั้งมั่นอะบอกจิตตัวเองจิตใต้สำนึกตัวเองเลยว่าฉันจะบันทึกแต่สิ่งที่ดีฉันจะดึงแต่พลังงานที่ดีฉันจะ คิดบวกบอกตัวเองบอกตัวเองจิตใต้สำนึกมันจะรับ บอกตัวเองค่ะและทีเนี้ยเหมือนดิฉันเนี่ยในการหลอกตัวเองเนี่ย <laughs> ดิฉันท่านบอกว่าให้เลือกในสิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะหาอุบายเนี่ย ดิฉันชอบกสิณ ดิฉันยอมรับดิฉันชอบกสิณดิฉันชอบฤทธิ์ดิฉันชอบฝึกฤทธิ์ ดิฉันเนี่ย นั่งมองภาพมานั่งมองแหวนปู่อ่ะคุณดิฉันถอดออกมาจากมือเลยนะแล้วก็นั่งมองกระทบกับแสงอ่ะ ดิฉันไม่ได้กำหนดนะว่าดิฉันจะนั่งกี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่อะไรเงี้ยดิฉันก็นั่งไปนั่งไปมองไป มันสนุกเพราะว่า อันเนี้ย ใช้วิจารณญาณนะคะมันสนุกเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นในแหวนน่ะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงเปลี่ยนลักษณะ เราก็จะเพลินกับสิ่งนั้นเราก็ตามดู โดยการจ้องนะคะห้ามคิดเป็นเรื่องอื่นถ้างั้นมันจะไม่เห็น เราก็ตามดูทีเนี้ยมันได้นานมากเลยคุณมันได้นานเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนั่งได้นานมากเลยจนรู้สึก จิตมันจะบอกว่าพอแล้ววันเนี้ย เอาแค่นี้แหละเดี๋ยววันใหม่ค่อยทำหรือว่าถ้าวันใหม่ไม่ทำก็เป็นวันถัดไปอะไรเงี้ย นี่คือเป็นอุบายในการปฏิบัติเพราะว่าเมื่อจิตเราเพ่งเนี่ยเราจะมี ท่านบอกว่าเมื่อจิตเราเพ่งลงไปเนี่ยไม่ว่าทำอะไรก็ตามนะคะภาวนาก็ตามหรือนั่งสมาธิก็ตามเนี่ยจิตเราจะมีพลังท่านบอกอย่างนี้นะ ที่ฟังครูบาอาจารย์หลายๆท่านพูดแล้วนะคะจิตเราจะมีพลังเข้มแข็งขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เหมือนที่หลายๆคนบอกว่าคุณนาถคะตอนปฏิ